หลง ไปที่สุด คิดว่าการเข้าไปในซอยแบบนี้มันค่อนข้างอันตรายที่นี่คือที่ไหนก่อนอุ้ย อย่าไปกลัว หายใจก่อน
สวัสดีครับทุกคนครับผมก่อนอื่นเลยนะฮะวันนี้ก็อยากจะทำอะไรที่ไม่ได้ทำแล้วเป็นวันแรกและก็ครั้งเดียวที่ผมได้อยู่คนเดียวตั้งแต่มาเกาหลีทริปนี้ผมก็เลยคิดว่าลองทำอะไรที่มันแบบ challenge ตัวเองดูวันนี้ผมจะไป Itaewon ด้วยการเดินไปซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่ผมชอบอยู่แล้วเอาเป็นว่าผมจะออก ไปเดิน เดินจากกังนัมไปสู่ Itaewon ในอากาศประมาณ0ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่ายิ่งเดินไปช้ามากเท่าไหร่อากาศจะยิ่งเย็นขึ้นมากเท่านั้นระหว่างทางที่เดินไปผมอาจจะมีแวะกินข้าวบ้างผมจะสามารถ challenge ตัวเองได้หรือไม่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ
ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:29 นาทีนะเดี๋ยวมาดูว่าจบวันเราจะเดินไปสักประมาณกี่ก้าวนะฮะตอนนี้
Let's go Let's go
428 Let's go
คาถา
เดี๋ยวเราให้ทุกคนดูก่อน
โอ้ คำว่าหน้าชามันคือแบบนี้นี่เองน้ำมูกไหลด้วยนะคืออากาศหนาวมาก ระยะทางที่เรากำลังจะเดินไปนะครับอยู่ที่ประมาณ6กิโล เอาในความเป็นจริงมันก็ไม่ได้ยากอะไรแต่ว่ามันยากตรงที่ อากาศมันหนาวแล้วมันก็จะหนาวขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ผมหิวผมก็จะหาอะไรกินสักหน่อยละกันนะฮะไม่ดูแผนที่แป๊บนึง คืออยู่ที่นี่เราไม่สามารถใช้ Google Map ได้นะครับต้องใช้เป็น Naver นะฮะเห็นไหม หวังว่าผมจะไม่หลงนะเพราะว่าผมก็ใช้ Naver ถ้าพูดแล้วต้องทำให้ได้นะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามตอนนี้ผมก็กำลัง challenge ตัวเองในทุกด้านอยู่
Feel like falling deeper. Colder nights 난 너무 싫 어.
นอกเรื่องเฉย
기다리기에는 너무 길어. 졌던 내 사랑이 식어.
ผมกำลังเดินนะแต่เหมือนเดิน หลงเพราะว่ามันออกนอกแมปคือมันเป็นถนนเส้นใหญ่ที่จะข้ามแม่น้ำฮันแต่ว่ามันไม่มี
เลยออกนอกเส้นทาง
มันไม่มีทางม้าลายครับ
ครับท่านผู้ชม
มันก็เลยออกนอกแมปมาต้องเดินอ้อมหน่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันไม่ใช่การเดินแล้วเหนื่อยนะหนาว มัวแต่ถ่ายไม่ได้ดูแมป ตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำฮันแล้วนะครับเดินมาเกินครึ่งทางแล้วตอนเดินขึ้นไปเนี่ยถ้าเกิดปกติคนที่เคยเดินอยู่บนสะพานที่มีถนนวิ่งเนี่ยมันจะแบบสั่นๆนิดนึงนะครับตอนนี้ อยู่ตรงเชิงสะพานแม่น้ำฮัน
เดี๋ยวเดินขึ้นสะพานแล้วถ่ายให้ดูนะจ๊ะ
หายใจก่อน มันเดินขึ้นแบบมันเดินทางชันหน่อยนี่เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง ขอพ้นมุมนี้ก่อน ถึงแม่น้ำฮันแล้ว ที่นี่ไม่มีใครเราตะโกนให้มาได้ไซแลนด์ นี่ฮะเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผมจริงๆมันก็หนาวแหละแต่ว่าเราเดินมาค่อนข้างไกลมันก็ เหมือนร่างกายมัน วอร์มเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ไทยไม่มีโอกาสได้ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไงมาที่นี่ก็เลยมาข้ามแม่น้ำฮันก็เลย อากาศด้วยแหละก็ชิลถ้าอยู่ที่ไทยจะร้อนหน่อยเราไปดูกันดีกว่าว่าแม่น้ำฮันเป็นยังไงเอาจริงๆก็ไม่ต่างกับบ้านเราหรอกก็คือแม่น้ำนั่นแหละ Let's go
Feel like falling deeper. Colder nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 졌던 내 사랑이 식어. 기대만 하는 것도 난 힘들어. No, I can't, just can't. 가져 내 맘을 놔줘 내 가슴 을
โอเค เดินทางต่อทุกคน
다 바 쳐 사랑하기에 내 자신이 너무 걱정.
เดินต่อ
ซึ่งถ้าดูโดยรวมตอนนี้เราน่าจะเดินมาประมาณ2/3แล้ว เหลืออีกนิดเดียว อีกไม่ไกลเดินไปเดินไปเดินไปเราเดินไปทางนี้ปลายทางอยู่ตรงนู้น
หลง ไม่รู้จะขึ้นไปข้างบนหรือว่าลงไปข้างล่าง รู้แต่ว่าหลง มันเหมือนไม่ใช่ทางไป Itaewon อะตอนนี้มันเหมือนแบบเข้ามาในหมู่บ้านถ้าทุกคนดูจาก location นะ ก็จะเห็นเลย ว่า เหมือนเราอยู่ในโซนที่เป็นแบบโซนบ้านมากๆนะ คือผมก็ไม่รู้ว่า ผมมาถูกไหม โหแล้วทุกคนดูทาง มันไม่ใช่อ่ะ มันดูไม่ใช่แบบ ที่ที่นักท่องเที่ยวเขามากันอ่ะ มึงหลอกกูเนี่ย แม่งโคตรแบบ local ตื่นเต้นจัด เดี๋ยวดูดิ ผมถามหน่อย ว่าใครจะมาวะ ถูกใช่ปะ เอาสิ ไปให้สุด อย่าไปกลัว เฮ้ย หายใจแป๊บ ทางคือมันชันมาก แถวนี้เหมือน ไม่ได้อยู่โซนเกาหลีอะ อยู่โซนที่ เป็นแบบ ได้ยินเสียงปะ มันเป็นเหมือนแบบโซนคน ผมไม่รู้นะมุสลิมอะ เดี๋ยวต้องหาทางออกจากแถวนี้ก่อน เพราะว่า ดูไม่น่าจะใช่สักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมหาทางออกก่อนนะ
ทุกคน Naver มันเล่นผมอีกอะคือถ้าผมไปทางนั้นมันจะไป คนละทาง ซึ่งทางที่เขาบอกให้ไปมันคือทางไหนรู้ปะ นี่ มันคือทางนี้ เฮ้ยชีวิต นี่ผมยังไม่ออกจากโซนนี้นะ
ผมไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้นแต่ผมแค่คิดว่าการเข้าไปในซอยแบบนี้มันค่อนข้างอันตรายหรือเปล่า หรือว่าเรามี ทางที่ดีกว่านี้ ต้องให้เดินเข้าไปในนี้จริงๆอ่ะ ไปเลยแล้วกัน ไป ลองดู อุ้ยอุ้ย เชี่ย ตกใจ โอ้ แม่งเอ้ย แล้วทุกคนดูทางดิ
มันคืออะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปตามแมปก่อนถ้ามันอันตรายมากเดี๋ยวผมจะย้อนกลับ เดินต่อ เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้อะดูเอา
กูอยู่ไหนเนี่ย <laughs> กูอยู่ตรงไหน เนี่ย ไปไหนเนี่ย
โอเคมีคุณป้าคนหนึ่ง ดูไม่น่ามีพิษมีภัยเท่าไหร่ แต่ป้าเขาคงงงว่าผมมาโผล่อะไรแถวนี้ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ตกใจหมด นกบิน <sighs> อึดอัดอ่ะ เดี๋ยวนะ อุ้ย โอ้ นกบินนะ อุ้ย ยังไม่จบ ยังให้เข้าไปสู่ย่านอะไร นี่ เห็นปะ เนี่ย ดูเอา อ๋อได้ยินตอนนี้ได้ยินเสียงถนนแล้วน่าจะถึงเปล่าวะ เพราะมันก็จะสุดหมุดแล้ว ที่นี่คือที่ไหนก่อน อุ้ย ตกใจ <laughs> แม่งหมาเห่า โอเค ตอนนี้ผมออกมา สู่ถนนใหญ่แล้ว ก็ รู้สึกปลอดภัยแล้วแต่ว่าตรงไหนซ้ายตรงไหนขวาคืออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวจะต้องเดินหาก่อนว่า ตอนนี้เราอยู่จุดไหนของ Itaewon แต่ถ้าตามแมปเนี่ยเรามาถึงแล้วนะ หรือเราปักหมุดผิด <laughs> ปักหมุดผิดที่หรือเปล่าไม่รู้เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเดินดูก่อนอาจจะถามคนแถวนี้ก่อนว่าที่นี่ใช่ Itaewon หรือเปล่าเฮ้ย เหมือนจะใช่นะเหมือนจะใช่นะ นี่ไง มันมีป้ายภาษาอังกฤษเขียนว่า Itaewon หมุดที่เขาปักให้มา Itaewon เนี่ยมันแค่ปักว่า มาที่ย่าน Itaewon แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ไปตรง subway ตรงที่คนเขาไปกันเยอะๆนะตอนนี้ก็หิวข้าวด้วย เดี๋ยวหาข้าวกินด้วยถ้าไปถึงตรงนั้นแล้ว ถือว่า mission complete แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ว่าเราทำได้ ย่า โอเคครับผมตอนนี้นะก็คือผมเนี่ย ถึง Itaewon เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย mission ถือว่า complete แล้วนะครับผม ก็เอาชนะตัวเองได้อีกหนึ่งวัน <laughs> เดี๋ยวทุกคนจะไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดู นี่ สถานี Itaewon นะจ๊ะ ก็ตอนนี้ถึง Itaewon เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปหาอะไรกินแล้วก็จะถ่ายภาพบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ ให้ทุกคนได้ดูหลังจากนี้นะครับ และใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งที่ช่อง IPH Official นะครับ แล้วผมจะทำคลิปแบบนี้อีกนะ เป็นการเดินทางหาประสบการณ์ไปคนเดียวแปลกๆดีตื่นเต้นมากนะฮะ ก็ ลองไปดูในคลิปเอาสำหรับใครที่กด skip ต่างๆ ก็ลองไปดูมันมีความตื่นเต้นอยู่ ซึ่งผมถือว่าคลิปนี้ผมชอบนะทำโดยไม่ได้ตั้งใจ
바보 같 은 생각 이 야.
นะครับแล้วก็ได้ไปสถานที่ที่ไม่ได้ตั้งใจอีกเช่นกัน
바람 멍 청 해
นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินก่อนแล้วกันทุกท่าน
상상만으로도 좋은 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고.
รักที่รักนะ รักที่รัก